สวัสดีครับกวยอาเจียงChanel นะครับวันนี้พาเด็กๆมาทำอะไรครับ
สูบสระ
สูบสาเอาใครอยู่ข้างหลังครับเนี่ย น้องนีดโอ้ยไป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  let's go let's go ไปเลยลูกไป เดี๋ยวไปดูสระก่อนนะครับว่ามินนี้มีปลาหรือเปล่า ไปแล้ว ฮะ ไปดูผลงานการสูบสระนะครับวันนี้ ทำกลางทุ่งนา ที่ แสนจะสบายโอ้ย นี่ครับ คุณพ่อ ล้างปลาก่อนโอ้ มีปลาช่อนเยอะแยะเลยครับ <laughs>
อยากจะถ่ายรูปไปประสงค์
ทำความสะอาดก่อนนะ นู่นครับ นะฮะยายสาครับ ยายสา <laughs> ไม่ใช่ยายสานะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ
นี่
เออให้ไปจำเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องพูด
ตาเดินมือ
ไอ้น้อยช่วยกว่าต่อ
เอาสูบก่อนก็เอาสตาร์ทวะ สตาร์ทวะ
นั่นแหละ
ไอ้อันเพลงโตเด้อที่นี่ คือการจบเด้อ
ไอ้อาทิตย์นั่น
แม่นที มวยเทินกับบุญ
ตุ้งมือไอ้ที่แล้ว
อันนี้แบ่งเป็นอะไรครับอันนี้เป็น
เป็นปูด
แบ่งเจ้าของที่เขา
เจ้าของที่ครับโอ้เจ้าของที่เจ้า
เจ้าของอะไร
แล้วไม่เราไปไอ้
โต
กระช
ของท่อ
เอ๊ะฮะเนาะ
ที่ครับเป็นการแบ่งปันครับ
มาคือ
นี่เจ้าของท่อก็ให้ไปแล้ว
เต้น
เหลือเจ้าของรถนะครับยังนะ อันนี้เจ้าของท่อนะครับอันนี้ให้เป็นส่วนแบ่งของเจ้าของท่อพญานาคนะครับ แบ่งกันแล้วนะฮะคุณพ่อแบ่งให้แล้ว
บาดจ่าเด้อที่
นี่เจ้า
เรื่องเด้อกินเด้อเนาะตัวจ่านี่คนนี้ไอ้
ของสระครับ
บ่ไอ้กากัน
จอนฟาดเทโจนั่นเรื่องเด้อเด้อ
นะค่าเจ้า
ตาปัดมาความแอร์จีไว้
เด้อ
ค่าท่อ
ทุ่ง
ทุ่งยวง
พญานาคครับ
นี่ตายไปเจอเด้อเฮ้ย
แบ่งปันกันครับแบ่งปันไม่มีการจ้างนะ
ตุง
ก็จะใช้
อย่าบอกโนเด้อเนาะผมมีก็รอดเถิด
นี่นะครับใช้ปลาเนี่ยเป็น
นะไอ้ถุงไม่กลัวนะ
ป๋านาตุง
การแลกเปลี่ยนกันครับ
วิ่งเอาตัวไหน
ป้า
พ่อมีปลาอะไรบ้าง
น่าสักลุนะ
ตู้ชงมาตู้
ป้า
แล้วมองไปจี้เอ้า
บีกับตู้จี
ปลาหมอครับปลาหมอครับปลาไกลกับปลานี่ปลา
เนาะอันไปชุบเถินกว่าไปเถิน
โอ้ยไม่รู้อันนี้ก็จะเยอะมั้งเนาะ
ช่อน
มายากวา
มาแต่ละคือว่าแม่ก็จุบเดียว
เอาล้อหมุนครับเอา อันนี้สตาร์ทวันเท่า
เด้งกว่า
กี่เอาไปในกรอบถึงกี่
ไอ้ความมาบื้อเด้อไอ้ทะเลน้องเอ้ย
เอา
นี่อันเทียคือมาเนี่ย
สตาร์ทยังว่าไม่ครับเอาแซงกรอบยังครับ
ไม่ต้องไปถ่ายรูปเอ้ยอ่ะ
สตาร์ทก่อน สตาร์ทยังว่าเอามาแซงกรอบอ่ะเอา
คันก็เสดะบะเลยเด้
น้ำมันผุดน้ำ
คันเสดะเลย
ใต้ดินเยอะครับแป๊บเดียวมาแล้ว
โอ้ยฮ่า
เกือบเต็มครับ
เขาแน่ค่ะสตาร์ทจีแล้วมั้ง
เอ้ยเอาสตาร์ทยังไม่ครับเอาสตาร์ทกรอบยวง
ว่าไอ้
เอ๊
ความอันไม่เยอะ
เอาเนี่ยไม่เอาใครแซงกรอบ ดู
มาแต่ก็ว่าตะบื้อเลย
อ้าว
ไม่ประทาย
และแล้ว ปลาที่ว่าจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชม แห้วซะแล้วครับ เอา ตัวสตาร์ทไปแล้ว
บกตุง
โตปเตี้ยแล้วครับจีดุงแล้ว ยายสาก็ นั่งรอเธอที่ ยืนรอเธอครับไม่ใช่นั่งรอเธอ ยืนรอเธอ ที่ต้นที่รถ อีแต๊กแต๊ก
ปาใน
ไหนครับพ่อไปไหน
บ่นั่นน่ะเอ๊ะให้ไปไอ้สะไอ้ตังเท่าจู ทั้งน้ำแข็งขี้น่ะ
นั่งรอเธอที
ไอ้จูเถอะเนื้อเคยเตอะจู
่ สระ
ปาเสียกี่ไหม
นอนอะไรเนี่ย
เอ๊ะได้กี่ไหม
นั่งมองเฉยๆครับเอาคันสตาร์ทไปแล้วครับนู่น ไปนู่นแล้วฮะ
ไอ้ตัง ไอ้ตังน้ำแข็งจูบ่อ่ะบ่
เอา
เ
ไปเลย
โอ้ยตะลองเบื่อจะเบื่อตะลอง
ไปแล้ว
ไอ้จำเลยได้ไอ้อากาศไป
ไม่สนใจใครทั้งนั้น
ทำอะไรนี่เสีย
เลย
โอ้
ไว้
แล้วปลาเหลือ
ฮะ
เยอะด้วย ปลาเหลือเยอะนะเนยนี่เห็นไหม เนยแซงเนย ลงมา เน็ต ลงมา ลงไป จับปลาลูก ลงไปจับปลา ปลาเยอะแยะเลย
ตามดูบุญปลาตัด
โอ้
60 กิโล50
โหเดี๋ยว ที่ยังเหลือในสระเยอะนะครับยังไม่ได้จับนะครับ น้ำมัน ผุดเนี่ยน้ำใต้ดินมันเยอะครับ
เอ๊ะ
แป๊บเดียว
ห่วงกระดิ่งอะไรเอาเด้อมันนะเน่
เยอะแล้ว นี่ ไปดูผลงาน
ไอ้ก็นึกคลิเยอะจะอะไรเอาเด้อมันนะเน่ ขาดดอกโล50ดอกตัดไอ้เครื่องน้ำมัน
เอาอันนี้ไม่ใช่ปลา นึกว่าปลากะละมังเฉยๆ แยกก่อนครับแยก เหลือตั้งเยอะ แยกก่อน ปลาอะไรครับเนี่ย อันนี้ปลาพยาบาล
อากาพยาบาล
ป ลาหมอ
อากาพยาบาลที่นะอากาแพทย์เลย
ปลาแพทย์
ร้านนายแพทย์
มีปลาช่อนปลาช่อน
เนื้อสัตว์สั่น
มีปลาดุกปะ
ไอ้หมอจ๋า
เนี่ย
นี่ฮะ
ไปสลอยนะ เนี่ยเอาไปสักสองตัว
นี่
มาจับมาดูสิ จับให้ดูหน่อย
เนยกว่า
อันนี้จับให้ดู จับดูนี่ยังไม่หมดนะในสระยัง
อัด
ในกรงยังมีนะในกรงสระนี่กรง อุ้ยเผาเกลือ นี่เยอะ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  เอาไปสองตัวไป
กิโลสิ
ก็
ตัวละโล โอ้ปีนี้ปลาเยอะนะ คิดว่าปลาไม่เยอะแต่ปีนี้ปลาเยอะ
เออ
นี่
นี่ก็บุญให้มือกิโลไงไอ้เสือแยกเราบอกว่าบ่ตั้งเท่าดอกมากา
จำแม่อาจารย์ยองสิ
ตำแซ่บมังย่วง
โดนอันนั้นอะไร
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ปลาช่อนธรรมชาติจากสระน้ำ นอนพังกลัง นั่งยิ้มเฮ
เสียเจ้านอกกระจัง
นี่พ่อไปไหนนู่นสระนู่นนะ ไปล้างปลาไปล้างตัว
ใช่
โอ้โห โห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 
ตาคือสมอนอนตา เอ้ย
วันนี้ต้องนอนคืนหนึ่งครับนอนคืนหนึ่งครับเพื่อ
อากาศในสมอน ก็บุญ ตะละ ตะละทำมันเอาดิ้งละเฮ้ยอากาศปะบุญปะบุญ
รอปลา
เวลา
ปอตะละตา
ตอนนี้ปลา
กวาดแข่งกวาด
มันยังอยู่ข้างบน
ถ้าปะกวาบก็บุญ
อยู่ริมสระ
มาจูดีเนี่ยเออตะละ
นะครับ
ทำยังไงนี่นะจูเลียปะกะบะอะปะ
เดี๋ยว พอช่วงกลางคืนเนี่ยปลามันก็จะลงมากองกันอยู่
ไงนะบุญกวาบอากาศในป่า
นะตร
ที่ฮะก็มูเนา
ง ดูดน้ำตรงนี้ เนี่ย มันก็จะกองตรงนี้ก็จับง่ายนะ วันนี้ นั่งรอเธอ นั่งรอปลาอยู่ครับ วันนี้จะให้นอนคืนหนึ่งนะให้พ่อนอนคืนหนึ่ง
เน่ไอ้กำรุ
<laughs>
ไอ้กวาบอยู่นะ
มองแล้วมันกัดฟันเกลือดๆวันนี้แน่นอน 100% เอาประมาณสัก20 โล ใช่ไหมเนตเนตนอนไหมเนตวันนี้ ฮะ อันนี้บิ๊กเต บิ๊กกันมูนุใหญ่บ่ ฮะสระ ก็ไม่ใหญ่นะครับ สระไม่กว้างไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นสระ ประมาณ เท่าไหร่นี่10 คูณ ใช่ไหมถึง10อ่ะ12 เมตร
มอง
12 เมตรคูณ
มองไอ้ที่ตัดก็บน
5 เมตรนะประมาณนี้ แต่มันอยู่กลางทุ่งฮะเนี่ยบรรยากาศครับ นี่ก็สระครับ อันนี้ก็สระ อยู่กลางทุ่งนะฮะติดทางดำครับติดทางดำนะครับติดทางดำนี่ก็ผ่านไปผ่านมานะครับก็
โอ้ยกวาปากานะพาแม่
เนี่ยพ่อเอาน้ำมาแล้ว
ขัดลอยนุ่นมา
วันนี้จะให้พ่อต้องมานอนเฝ้าสระนะ
คัดกูค่อยคัดได้ก็หรอ
เพราะปลาเยอะจริงๆ ไม่คิดว่าปลาจะเยอะขนาดนี้
แล้วก็
ไม่คิดนะครับว่าปลาจะเยอะขนาดนี้นะ
และอะไรก็ไปในความร้อนแล้วก็จังโทษเดือเสือไอ้ทำไมเลยนะที่
มองเอ้ยกี่จอย
เพราะว่าแต่ละสระที่เคยสูบ
ไหนเหรอ
วันไออันไหนเลย
อันนี้เลยย้อนเลย
ไม่เยอะขนาดนี้นะแต่สระนี้ทำไมเยอะจังเลย
ดูแล
เดือดละได้ไหน
แสดงว่าตรงนี้มันมี
ทำเลยเบื่อไปตั้งตัวเดือ
น้ำผุดนะครับโดนตาน้ำพอดี
ก็ได้ท่านความอากาศ
นะฮะ
ไม่เอ้ยคือใส่กรอบแล้ว
ทำมุมมองประกอบกับพื้นนั่นมันเอาตลาดเรา
นะครับเดี๋ยว เราติดตาม คลิปต่อไปนะครับผมว่า
บ้ามองบ้าเออมองทางเรากับพื้น
จะได้เยอะขนาดไหนนะฮะ แล้วค่อย
มองโหคือเราเคยห่าง
มาสม มาเบิ้งกันนะครับพี่น้องครับจุเมเทินนะครับนะครับยายลาคลิปเลยครับยาย
บะแม่มูอ่ะ ไงกวาบอยู่
อย่าลืมยายอย่าลืมติดตาม คลิปใหม่ๆจากแล้วนะโอ้ตายแล้ว <laughs> เอาให้ตายดีกว่าตายให้ตายเหื่อยดีกว่า พวกเหื่อย พ่อเฮ้ย ลาคลิปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องกวยอาเจียงChannel นะครับ นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับช่องกวยอาเจียงด้วยนะครับ โบกมือบายด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ <laughs> นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ นะครับ ช่องกวยอาเจียงChannel นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย